Let's roll ผมกับลุงพีแล้วในเกม เอ่อ Among Us และตอนนี้ผมก็เป็น Imposter กับด็อกเตอร์ฟอริดานเหมือนเดิม เราจะไปไหนก่อนดี เราต้องเอ่อติดก่อน ติดกับคนนี้ก่อน แล้วก็ทำอ่าทำนี่ อะ เฮ้ย
เอ่อ
ผมเห็นตรงอยู่ข้างล่างซ้ายอะตรงใกล้ๆไฟอะ
ผมผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่
ผมเห็นอาญาลงไปแล้วก็มากับผมแล้วก็หายไปไหนไม่รู้สีน้ำเงินใช่ป่ะอาญากับผมป่ะด้านซ้ายป่ะครับ
ฮูด้วยป่ะ
อืม
ใคร
ใครใครหรือฮู
ฮู
สรุปเห็นใครหรือเห็นฮู
เอาฮูเห็นพลอยไหม
อ้าวแล้วจะไปรู้ไหมล่ะใครเห็นล่ะ
เอาสรุปใครเห็นฮู
ถามฮู
Which one?
ถามถามถามคนไหน
เห็นใครกับอินฮารุกิเขาเข้าไปทางห้องซ้ายบนผมก็เลยแยกลงมาทำข้างล่างก่อน
แล้วแล้วเห็นแล้วรู้ได้ไงว่าเป็นไออินฮารุกิอ่ะแล้วตัวบอกคุณเห็นใครสรุปยังไง แล้วใครฆ่าล่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ก็คือให้ผมโหวตใครคะ
ไม่ใช่ใครค่ะไม่ใช่ผมฟังก่อนสิผมเห็นอาญาผมเห็นศพเข้ามาปุ๊บอ่ะผมก็เห็นศพแล้ว ผมเห็นศพปุ๊บอ่ะแต่ตอนที่ผมเห็นอ่ะตอนนั้นผมจำความได้ว่าผมกำลังซ่อมไฟอยู่กับด็อกเพราะระหว่างด็อกก็แยกทางกับอาญาซึ่งอาญาไปทางคอมด้านซ้ายแต่ข้างบนอ่ะผมผมไม่รู้ใคร
อ้าว
แต่อายา
ก็แปลว่าคุณเห็นใคร
แต่ฮู
ไม่ได้เห็นใครคือผมไม่รู้
ใครแล้วแหละ
อ่ะงั้นผมโหวตใคร
เอา
ใคร
เอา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 ไหลเอาไหลเอาไหลเอาไหล
ใคร
เอา
แล้วอ่ะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ผมต้องทำภารกิจกัน อ่า ฟูดโยดา ฉันจะโบยให้แก <laughs> โอ้โห ไม่เนียนนะฟูดโยดาล่ะ
อะไรนี่
คนใต้ด้วย คนใต้ด้วยเหรอ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เมื่อกี้ผมเห็น security ผมไปเช็ค security ผ่านด็อกไปอ่ะ
อ่าผมเห็นแล้วว่ามีคนดูกล้องแต่ผมดูเฉยๆเผื่อมีคนตายผมเลยมาส่องลาดเรา เอาถามคุณน้องก็ได้ผมเป็นคนดูต้นทางเฉยๆผมไปทำ quest ทางขวามือมา
อ๋อ
ผมไปทำ quest ทางขวามือซึ่งผมไม่เห็นใครเลยแล้วไฟดับผมไปทำ quest ข้างบนตอนไฟดับ
โอ้ทนไม่ไหวแล้ว
ไม่ไม่แล้วแล้วเราเจอศพตรงไหนครับ
ผมเจอศพผมเป็นคน report น่ะเจอข้างบนตรงที่ทำขึ้นข้างบนนั่นแหละแล้วผมอ่ะส่องส่องนี่อยู่ security อยู่แล้วก็ผมออกมาแล้วก็จะพอดีเหมือนมันมันสวนกันอ่ะแต่มันก็ไม่เห็นมันมันก็มันไม่มันก็นั่นแหละมันสวนกันผมก็เลย report ไปเลยจะว่าไปผมก็เห็นด็อกเหมือนกันนะ
เวลาโหวตจะหมดแล้ว
ผม skip
เอาแล้วเขา
อ้าว skip skip บ้านแกดิ บ้าจริง เรามีเวลาสี่สิบวิเราต้องสร้าง alibi เราต้องทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
ผมพูดได้เลยว่าผมไม่ใช่ฆาตกร
ผมผมอยู่กับด็อกนะถามด็อกสิผมขึ้นมา
ไม่มีใครขึ้นไปกดเลยนะเมื่อกี้ไม่มีใครขึ้นไปกดเลยนะ
ผมเป็นคนขึ้นไปกดขึ้นไปขึ้นไปกับคุณน่ะขึ้นมาปุ๊บใช่แล้วพอผมจะลงมาอีกรอบนึง
ผมไม่ผมเห็นคุณ
เออ
เป็นคนกดไงแต่ผมไม่เห็นคนอื่นแล้ว
ไม่มีใครสงสัยเลยค่ะเอง report เองทุกครั้งเลย
ฆาตกร
เรานะเดินไปโอ้โหตรงนี้ปลอดภัย
รอบที่สอง เซ็งจริงๆเป็น crewmate แต่เราก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเราต้องรักษาตัวเองเป็นยอดดี ดาวน์โหลดข้อมูลก่อนอะ
ผม พบศพผม
คืออินฮารุกิเจอคนชื่อผมซึ่งผมอ่ะไม่เป็น งงไหม อ่าผมไม่เป็นเออแต่อินฮารุกิเจอผม
ผมยังสงสัยใครไม่สุดเท่าไหร่ครับแต่
แล้วสงสัยผมทำไมครับแล้วสงสัยผม
โอ้ ผมไม่อยากทุกคนว่าทุกคนอยู่ไหนกัน
skip โหวตอะผมไม่รู้ อะไรวะเนี่ย เอาละต่อสายไฟต่อสายไฟต่อสายไฟ ถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จเราก็จะชนะเราจะไปถึงฝั่งหรือเปล่าดีไม่ดีพวกนี้มันจะโบ้ยเราให้เราเป็นไม่ก็อาจจะมีคนมาฆ่าผมก็ได้ เออ
ต่อหน้าต่อตาเลยครับขาดทุนมีอะไรแก้ตัวครับ
เอาในมุมผมนะผมเดินไปทำ quest ในต้นไม้ที่มันเลื่อนตู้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 ไอ้ที่มันเป็นสีสีอ่ะ
ฉันน่าเห็นสองคนนั้นน่ะเออสองคนที่พูดกันน่ะฉันน่าเห็นอยู่กับห้องพี่อินแต่ฉันไม่รู้ว่าใคร
แล้วมันเป็นไปได้ไหมครับว่าถ้าสมมติว่าคาทนเนี่ยทำ quest อยู่แล้วเขาฆ่าแล้ว report
แต่เขา report ไม่ได้นะครับเพราะคนที่ report คืออันโยอันเย
หมายถึงอันโยอันเยเนี่ยแหละครับ
คือคุณคิดว่าอันโยอันเยอาจจะมีพฤติกรรมเลียนแบบกับอโศกนาฏกรรมเมื่อสิบปีที่แล้วอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับสิบปีที่แล้วเนี่ยเปรียบเสมือนดังตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุไว
ผมว่าเขาเนี่ย
เอา ทำไมคุณอันโยอันเย รอบที่สาม crewmate อีกแล้วอ๋อ
เจอที่ไหนครับ
เจอที่ไหน
เจอหน้าเดี๋ยว ปั่นไฟเลยครับ
ไฟฟ้าดูดตายเปล่าเพราะเมื่อกี้ไฟดับนะ
เดี๋ยวนะเขาทำไมเขาฆ่าคนชื่อผมผมล่ะถ้าเกิดแสดงว่าต้องมีใครสักคนหนึ่งกลัว
อืม
ไม่ได้ว่า
คุณอยู่ล่าสุดคุณคุณอยู่อยู่ที่ไหนแล้วครับเนี่ย
ผมอยู่อยู่ตรงต้นไม้แล้วผมคิดว่ามันมันทำไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีไฟผมเลยจะลงไปแล้วผมก็ไปเจออินฮารุกิ
เหตุเกิดนี่ก่อนไฟดับหรือเปล่าครับตอนคุณไปอยู่ห้อง
ไฟไฟไฟมันดับแล้วนะ
อืมไม่ทราบว่าคุณมี quest ซ่อมท่อหรือเปล่า
ไม่เดี๋ยวมันมี quest ซ่อมท่อเหรอมันไม่มี quest ซ่อมท่อนะมันไม่น่าใช่แล้วนะ
น้ำหนักยังไม่พอ
หนักไม่พอ
กินให้เยอะ
ข้อมูลยังไม่พอ
ถ้าเกิดว่าผมเห็นใครสักคนหนึ่งกำลังทำอะไรอยู่ ผมก็จะขึ้นไปข้างบนแล้วก็ emergency เอ้า
ด้วยศาลที่เคารพ
ผมเห็นไม่ไม่
ผมขอบอกเลยระหว่างที่ผมเดินมาคุณใครพยายามที่จะฆ่าผมที่ห้องโถงกลางแต่ด้วยความที่ผมวิ่งเร็วมาก แต่ผมด้วยความที่ว่าไฟมันดับพอดีผมเลยเดินฉีกออกไปแต่ผมไม่ได้ที่จะไปแก้ไฟซึ่งผมก็มีความสงสัยว่าคุณใครอาจจะฆ่าคุณอันโยอันยีได้ซึ่งผมก็คิดเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ด้วยศาลที่เคารพครับ objection
ศาลครับคำพูดเขาไม่มีความเป็นมูลครับ
ยัง
การที่คุณใส่ร้ายผมอย่างนี้ผมรู้แล้วว่าฆาตกรอีกคนหนึ่งคือใครผมพูดได้เลยผมสามารถพาทุกท่านสู่ความปลอดภัยได้เพียงแค่คุณเลือกที่ผม
คุณเลือก
ตาเนี้ยคาคาต้งอินฮารุกิเงียบมากแต่การนี้เป็นการปะทะระหว่างดีน่ากับใครแต่คุณใครอ่ะคุณลืมคุณลืมไอ้ปริศนานั้นไปอ่ะผมมาอยู่กับอันโยอันยีอันยะ
ก่อนที่ไฟจะดับคุณใครไม่ได้เป็นคนแก้ไฟ ใครพยายามที่จะหาคนที่เป็นฆาตกรอีกคนหนึ่งเพื่อทำให้เขารอดพูดเลยตรงนี้มูลของผมเป็นจริงครับศาลที่เคารพ
ศาลที่เคารพเขาให้การอย่าง
คุณเชื่อมั่นผมได้เลย
เรามีเวลาไม่มาก เฮ้ย เดี๋ยวนะ
ขอข้อมูล
ทำไมอินฮารุกิอยู่อย่างนั้นน่ะแล้วทำไมอินฮารุกิไม่แจ้งอ่ะ
เออนั่นนี่ทำไมมีกดปุ่ม report อ่ะผมไม่เห็นศพนะ
ใช่ป่ะ
ศพน่าจะอยู่แถวห้องไฟซึ่งตอนนั้นผมอยู่ที่ห้องวัดชีพจรซึ่งแต่ผมไม่รู้ว่าล่าสุดนั้นคุณอินฮารุกิคุณเดินกับเขาหรือเปล่า
ไม่ผมไม่ได้เดินกับกบบ๊อบนะ
ผมสงสัยอยู่สองคนเลยนะตอนนี้ ไม่คุณอินฮารุกิกับคุณยูซึ่งผมมีความ
แล้วล่ะตาเนี้ยถ้าโพสโทษมาโทษมาเงี้ยพูดเยอะ
ด้วยสารยุติธรรม
แต่คือ
ซึ่งคุณไคโตะคุณพอจะเป็นพยานให้
เขาชื่อกระทง
กระทงกระทง
กระทง
ไอ้แก
ไม่รู้ไฟดับแล้วแยกกัน
เอาไปนว่าคาทงอ่ะถ้าคาทงถ้าเกิดคาทงฆ่าแล้วลงมาข้างล่างอ่ะมันก็เป็นไปได้อยู่ที่จะได้เจอผมข้างล่างตรงที่ปิดวาล์วทำไมอินฮารุกิไม่แจ้งก็คืออย่างที่บอกอ่ะคือไปปุ๊บมันก็เห็นอ้าวซ่อมไฟเสร็จปุ๊บอ้าวมีให้กดปุ่ม report แล้วมันมองไม่เห็นศพเลย
ผมก็อยู่กับพร้อมกับคุณยูอ่ะ
อาจจะเกิดขึ้นว่าคุณยูเป็นการฆาตกรรมต่อเนื่องข้างหลังคุณคุณก็เลยไม่เห็นกดปุ่ม report จากทฤษฎีของผมนะผมคิดว่าตอนนี้คุณยูเป็น เพราะว่าคุณใคร
หมดละหมดเลยผมรู้นะ
คุณยูเป็นฆาตกร
โอ้ยโอ้ยพลาดแล้ว ไอ้สามตัวนี้แหละต้องมีใครสักคนหนึ่ง ไม่มีใครไปทำอะไรเลยต่างคนต่างกลัวรอ emergency แล้วก็แจ้งอะ เอาแล้ว
มันอาจจะเกิดการผิดพลาดของผมซึ่งผมโหวตลูกทีมออกไปผิดคน
เฮ้ย เฮ้ยแต่ไม่แต่คุณน่ะ
ผมคิดว่าอาจจะเป็นเขา
ใช่ไม่แน่คือเขาอาจจะโหวตเพื่อนตัวเองให้ตัวเองรอดก็ได้
ทุกคำที่คุณพูดจะเป็นใช้เป็นปราบปรามคุณในศาลนะเข้าใจไหม
เอ้าคุณปักปำผมเหรอ
ผมไม่อยากผมผมอยากฟังอ่ะคุณคุณว่ามาคุณว่ามา
ผมว่าคุณใครเขาอาจจะไม่ได้เป็นฆาตกรก็ได้แล้วฆาตกรที่
โอเคครับศาลที่เคารพโหวตคุณอินฮารุกิเลยครับ
พี่อินต้องบอกว่า
เอ้ครับเอาไว้ว่าวันนี้ลุงพีกับ Among Us คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ครั้งต่อไปครั้งนี้สุดยอดจริงๆถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างนี้นะครับแล้วเจอใหม่ครั้งต่อไปครับบ๊ายบายครับ